สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐนิการกัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณารัฐนิการกัวซึ่งตรงกับวันที่15กันยายน2567ความว่าพระนัท่านนายโฮเซดาเิเอลอเตกาซาเบดรา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวกรุงมานากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขออำหนวยพรและส่งความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพรรณมามยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัว ประเทศไทยมีสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดกับสาธารณรัฐนิการกัวบนพื้นฐานความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอดขพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศทั้งสองจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิธฐาที่ราชเจ้าออกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทุลอองพระบาทวันนี้เวลา17นาฬิกา37นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จออกนวังสัปทุมพร,รมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางจารูญจารุสารผู้อํานวยการโรงเรียนศูนกุหล,ลาบวิทยาลัยนนทบุรีนําคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเฝ้าทุลอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยสเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้นคณะครูของโรงเรียนที่จะ,กะเกษียณอายุราชการในปี2567 เฝ้าทุลอองพระบาทกราบถวายบังคมลาจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรเพื่งทองสวัสดีครับ